สวัสดีครับมาดูคลิปผลย้อนหลังของจีนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ มาเดินนะครับสองตัวบนรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ จีนนี่ผมจะใช้เลขแบบจำลองชุดที่ หก เป็นหลักนะครับ โอเค บางท่านอาจจะถามว่าทำไมต้องมีคลิปผลย้อนหลังครับ ก็คือเนื่องจากผมทำไว้แทงของผมเองเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นยังไงมันก็มีหลุดครับในการได้แทงให้ได้กำไรยังไงมันก็มีหลุดครับ ทีนี้หลุดแล้วประเด็นคือว่ามันจะหลุดยาวขนาดไหนแล้วต้องเบิ้ลทบกี่วันก็ต้องมีทุนเท่าไหร่ฉะนั้นผมก็จะทำเป็นผลจริงๆทั้งหมดครับ มันจะมีช่วงหลุดอยู่วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเรื่องปกติครับยังไงก็มีหลุดนะครับ อันนี้จะเป็นยอดผิดสะสมของจีนนะครับ จีนจะผิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเช้าเข้าคือหยุดนะครับ ถ้าเช้าไม่เข้าก็ทบมาที่รอบบ่ายนะครับ แล้วหลายท่านเข้าใจนะครับ สมมติผมสมมติเช้าท่านแทงไปหนึ่งบาทไม่ถูกใช่ไหมครับ บ่ายก็ต้องเป็นสองบาทนะครับ พอถูกบ่ายสองบาท สมมติท่านไปรูดเว็บเพื่อจ่ายเก้า เก้า เก้าสิบสองนะ และหลายเว็บจ่ายเก้าสิบสี่จ่ายเก้าสิบห้ากันเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ พอถูกสองบาทบ่ายใช่ไหมครับ ก็เอ่อ เก้า เก้าสิบสองคูณสองก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับ ทุนเช้าหนึ่งบาท ทุนบ่ายสองบาท เป็นทุนรวมสามบาทนะครับ สามบาทเลขครบๆคือสี่สิบเก้าตัวนะครับ คูณ คูณด้วยสามคือ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบเจ็ดบาทนะครับ ถูก ถูกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ ท่านลองไปลบดูเองนะครับ ส่วนท่านที่รูดเว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ก็จะได้กำไรเยอะกว่านี้นะครับ นี่นะครับ ยังไง โอเค ที่มาดูผลจริงครับ จริงๆนะครับ ยังไงมันก็จะมีหลุดครับ ตั้งแต่ช่วงต้น เอ่อ อันนี้คือจริงๆ คือตอนที่ลงให้ฟรีๆอยู่นะครับ เดือนกรกฎาคม ยังไงมันก็มีหลุดครับวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีช่วงถูกครับ แต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้ว สองสัปดาห์ที่แล้วหลุด สองวันครับ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วง ช่วงเดือน เดือนพฤษภาครับ บางช่วงมันก็จะถูกยาวๆเงี้ยครับ แล้วก็จะมีหลุดอย่างเงี้ยครับ ยัง ยังไงก็มีหลุดครับ ถ้าผมบอกว่าถูกทุกวันทั้งสองร้อยห้าสิบวันคือผมโกหกครับ ยังไงก็มีหลุดครับ มันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับ ทีนี้ช่วงหลุดก็ต้องเบิ้ลทบเข้ามาครับ เพราะช่วงที่มันถูกยาวๆแบบนี้ก็เก็บสะสมกำไร กำไรกันไว้ครับ คือรูดแบบสบายใจเพราะมันถูกกันทุกวันอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงตั้งแต่นะครับ เลขชุดที่หกเป็นหลักนะครับ เลขสอง สองตัวท้ายนะครับ อย่างนี้ครับ มันจะมีผิดเหมือนกันกับนิเคคือช่วงเดือนเมษา ไม่แน่ใจว่าเป็นผลกระทบมาจากโควิดหรือเปล่านะครับ เหมือนกับตลาดหุ้นมัน มันแกว่งตัวน้อยประมาณนั้นนะครับ ช่วงเดือนเมษา เนี่ยครับช่วงเดือนเดือนเมษาวันที่ใกล้เคียงกับ กับนิเคอิเลยครับชุดที่เป็นสอง สองตัวบนนะครับ เนี่ยครับ ก็ถ้ายอดผิดสะสมนะครับก็จะอยู่ที่จีนยี่สิบห้าวันนะครับ อันนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับถ้าอะไรจะทักทายไงก็ทักเข้ามาได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ D C D C H พูดคุยกันได้นะครับ